สวัสดีครับ อยู่กับผม ไมเอลเซนกับวารชันแล้วก็คุณฟุกที่เขากำลังจะถ่ายรายการ
คุณฟุก
นะครับ ก็แบบว่า เอิม
แบบสกายบ็อก
เราก็อยู่ใน Minecraft เซิร์ฟ Skyblock นะครับ แป๊บนึงนะครับผม โอเค มา
โบเสียงไอ ไอฝนตกบ้างดิ โคตรเสียงดังเลย
โอเค เราก็มาถ่ายกันเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ซึ่งเอ๋
ตอบก่อน อะไร
เราวันนี้เราก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟกันนะครับ ว่าเซิร์ฟนี้
เริ่มชื่อว่าอะไรช่างมัน
ชื่ออะไรวะ เซิร์ฟนี้ก็เล่นได้กันแค่ถึงสิบเจ็ดคนนะครับผม
สิบเจ็ด
แต่ว่า Skyblock ก็โอเคนะครับ เป็น Skyblock แท้นะครับผม แล้วก็เราก็จาก Skyblock ก็ไม่ค่อย Skyblock แล้วนะครับ
แต่ไม่รู้ว่าฝั่งอีกฝั่งหนึ่งมันหายไปไหน อีกฝั่งหนึ่งหาย
จากที่เราเกิดตรงนี้นะครับ เพราะมี แล้วก็มา เสร็จแล้ว มา ต่อไปเราก็จะมาไป spawn ไปเยี่ยมชมเซิร์ฟกันนะครับ เซิร์ฟก็ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่
คุณฟุกหายไปไหนอะ
อ๋อ MC-ATM Skyblock นะครับผม โอเค เซิร์ฟนี้ก็เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดสอง กันนะครับ แล้วก็รายการนี้ก็เป็นรายการแรกของเราเนื่องจากคลิปแรกของเราเนื่องจาก รายการ My Server ได้ถูกออกไปแล้ว skin มันเปลี่ยนนะครับ ไปดู cast ได้เลย อุ้ยเชี่ยเอ้ยเหี้ยฟัดโลดา อะไรวะ แป๊บนึงนะครับ เราต้องไปหาคุณฟุกก่อนนะครับผม ว่าแต่มันจะ ที พี เอ ไม่ได้ใช่ไหม ดิแลนโฮมอ่ะ เขามาช่วยแนะนำตัว โอเค โอเค
ไมเอลเซน ไมเซน ไมเอลเซน แอมพีโอนตังมาให้หน่อยดิ
เท่าไหร่ เราตอนนี้เราก็เช็คตังค์
ไม่เยอะนะ ห้าสิบ
ซึ่งเซิร์ฟนี้มีสิบห้าบาทเอง
ฮะ
เขามีสิบห้าบาทเอง
เออโอนมา
คนมาอะไรวะ
หมดเลย
อะไรอ่ะ
โอกาสโอนมาให้ตั้งเยอะ
เออนั่นแหละไปละ ส่วนใครที่อยากรู้
โอนมาให้ยัง
วิธีการ แบบ ฆ่าตัวแบบไม่ใช่แบบอะไรวะแบบเวลาหิวแล้วเราอยาก ไม่จำเป็นต้องกินอาหาร ดูขั้นตอนแรกของผมนะครับผมนี่ครับผม ขั้นตอนนี้เราจะช่วยเราเองนะครับผมโอ้ เราก็นี่แหละ เป็นวิธีของเราเองนั่นเองนะครับ
ตาย
โอ้เซิร์ฟนี้ก็น่าเล่นนะครับก็มี shop มากมาย
ขายของได้ด้วย
มีก็มีอย่างนี้นะครับเราก็จบรายการกันเลยแค่นี้นะครับขอบคุณครับ โคตรสั้นเลย